ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งาน Application Ezview เบื้องต้นนะครับ มีอะไรบ้างก็เดี๋ยวเริ่มจากเมนูแรกกันเลยนะครับ Snapshot นะครับจะเป็นการเซฟภาพสดขณะเราเปิดดูกล้องนะครับ ซึ่งจะทำการเซฟภาพไว้ที่ระบบนะครับ เราสามารถที่จะเซฟภาพได้แล้วก็นำมาดูภายหลังได้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นการบันทึกภาพสดนะครับ หลังจากที่เราดูภาพสดของกล้องเนี่ยเราสามารถที่จะกดบันทึกเพื่อให้เขาทำการ record ภาพสดณขณะนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ นอกจากนี้นะครับหลังจากที่เราทำการบันทึกแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแชร์ภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางผ่านทางไลน์นะครับ หรือว่าผ่านทางอีเมลได้ด้วยนะฮะ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะบันทึกรูปภาพหรือว่าบันทึกวิดีโอนะครับไว้ยังคลังรูปภาพในมือถือของเราได้ด้วยนะครับ หรือว่าสามารถที่จะลบออกนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการ เมนูนี้เอาไว้ในกรณีที่เรามีกล้องของ Uniview นะครับและหลายตัวหรือว่ากล้อง robot ตัวอื่นๆนะครับ เราสามารถที่จะเลือกดูกล้อง robot นะครับ หรือว่าสินค้าจากแบรนด์ Uniview เนี่ยได้พร้อมกันสูงสุดถึง สิบหก กล้องได้เลยนะครับกรณีที่เน็ต Wi-Fi นะครับ หรือว่าเน็ตมือถือเราไม่แรงนะครับ เราสามารถที่จะมาปรับคุณภาพของภาพตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับอินเทอร์เน็ตของเราได้นะครับ ซึ่งถ้าสูงเนี่ยก็จะมีความคมชัดนะครับ ซึ่งจะใช้อินเทอร์เน็ตค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ส่วนถ้าเป็นลักษณะของปานกลางเนี่ยคุณภาพก็จะ drop ลงนิดนึงนะครับ แต่ก็จะช่วยให้ ความลื่นไหลนะครับในการดูเนี่ยไวขึ้น Two Way Audio นะครับ เอาไว้ใช้ในกรณีที่เราต้องการพูดคุยโต้ตอบสื่อสารนะครับ ระหว่างตัวคนที่ ดูกล้องสดผ่านมือถือนะครับ แล้วก็ตัวกล้องนะครับ สามารถที่จะพูดคุยโต้ตอบกันได้ กดปุ่มเดิมอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการหยุดการใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับ หรือถ้าใครต้องการฟังแค่เสียงนะครับ ไม่ต้องการที่จะพูดคุยไปยังตัวกล้องนะครับ ก็สามารถแตะหน้าจอครั้งหนึ่งแล้วก็แตะที่รูปลำโพงนะครับ เพื่อเปิดใช้งานฟังเสียงจากตัวกล้องได้ แต่อีกครั้งหนึ่งก็เป็นการหยุดการใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันถัดมานะครับ เป็นฟังก์ชัน พี ที แซด ก็คือเป็นการควบคุมตัวกล้องนะครับ control ซ้ายขวาบนล่างนะครับ หรือว่าซูมเข้าซูมออก เราสามารถที่จะกดที่เมนูนี้นะครับ จากนั้นก็สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ที่หน้าจอได้เลย และยังสามารถซูมเข้านะครับ โดยการกดเครื่องหมายบวก หรือว่าซูมเอาท์นะครับ เป็นการกดเครื่องหมายลบนั่นเอง การตั้งค่าภาพนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะฟลิปภาพได้นะครับ หรือว่าการกลับภาพนะครับ จากซ้ายเป็นขวานะครับ หรือว่าลูกค้าต้องการเอาติดบนฝ้าเพดานนะครับ เราก็สามารถที่จะกลับหัวของตัวกล้องได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังปรับเรื่องของความสว่างนะครับ ความเข้มของแสงอะไรได้ตรงนี้ได้เลย เมนูการเล่นภาพย้อนหลังนะครับ เราสามารถกดที่เมนูตรงนี้ได้ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเลื่อนไปดูนะครับ ในช่วงเวลาที่เราต้องการได้นะครับ ซึ่งถ้ามีภาพที่ถูกบันทึกไว้นะครับ ก็จะมีการเล่นภาพย้อนหลังขึ้นมาให้ดู หรือสามารถเลือกเฉพาะประเภทการบันทึกได้นะครับ ในส่วนนี้อาจจะเป็นการบันทึกแบบปกติแบบ วี ซี เอ หรือว่าเฉพาะการเคลื่อนไหวเท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นก็ยังสามารถระบุวันและเวลาที่เราต้องการที่จะดูภาพย้อนหลังได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าข้อมูลมีการบันทึกไว้นะครับ จะมีจุดนะครับ เป็นจุดเล็กสีขาวๆอยู่บนวันที่นะครับ ก็แปลว่ามีการบันทึกไว้นั่นเอง ในส่วนนี้ก็จะเป็นการสอนการใช้งานคร่าวๆนะครับ ในแอป Ezview